ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี
สวัสดีครับ พบกับผมโธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดีอีกครั้งนะครับ คำว่า multitasking ในปัจจุบันเนี่ยน่าจะมีส่วนสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมจำได้ว่าย้อนกลับไปในสมัยที่ผมยังเรียนอยู่เนี่ยนะครับ อาจารย์เนี่ยมีการจัดสัมมนาขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นสัมมนาที่ในหัวข้อที่ว่าเป็น Specialist หรือเป็น Generalist อันไหนมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่ากัน คนที่มาบรรยายเนี่ยคือจริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าไอ้สัมมนาเนี่ยอาจารย์ก็ตั้งธงไว้ว่าอยากจะให้นักเรียนเนี่ย สนใจในเรื่องการเป็น Generalist นะครับ เพราะว่าคณะเนี่ยมันคือคณะคณะ General Management นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องอยากให้นะการบรรยายเนี่ยมันตอบสนองจุดประสงค์ของคณะนะครับ General Management นะครับ แต่ว่า ฟังฟังไปเนี่ยนักเรียนเหมือนกับรู้ทั้งรู้เนี่ยพวกเราก็คุยกันว่าเฮ้ย เป็น Specialist มันน่าจะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าเพราะเป็น Generalist ใครจะอยากมาจ้างเป็นเป็ดเนี่ยนะฮะ บินก็ไม่เก่งเดินก็ไม่เร็วนะครับว่ายน้ำก็ไม่ได้แข็งอะไรเนี่ยแล้วมันจะประสบความสำเร็จได้ยังไงนะครับแต่ยุคนั้นผ่านมาเป็นทศวรรษแล้วจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับผมว่าคำว่า generalist เนี่ยมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆและอันนี้ครับ generalist specialist กับคำว่า multitasking เนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีความ synchronize หรือมี linkage บางอย่างนะครับ ปัจจุบันนี้ คุณอาจจะสมัครเข้ามาเป็น คุณทำงานอยู่ในองค์กรบางองค์กรนะครับหรือคุณอาจจะทำยิ่งธุรกิจส่วนตัวนี้ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ การที่คุณทำงานได้เพียงอย่างเดียวเนี่ย คุณค่าหรือ value added ของคุณที่มีให้กับองค์กรหรือแผนกเนี่ยมันก็อาจจะ ไม่ได้สูงเท่าคนที่สามารถทำได้หลายอย่าง คำถามก็คือในปัจจุบันนี้เนี่ย บริษัทยังต้องการคนที่ specialist ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเพียงอย่างเดียวเลยจริงหรือไม่ ถ้าให้ผมตอบเนี่ยผมก็คิดว่า เขาก็ต้องการ specialist นะแต่ต้องการ specialist ที่เป็น generalist ได้คำว่า specialist ที่เป็น generalist ได้คืออะไรคือคุณต้องรู้เรื่องหนึ่งเก่งๆไปเลยถ้าคุณอยู่ในแผนกการตลาดคุณอาจจะต้องเป็นการตลาดที่เก่งออนไลน์แต่คุณก็ต้องเข้าใจเรื่อง branding คุณต้องมีทักษะในเรื่องการใช้ โปรแกรม Photoshop บ้างไม่ใช่ว่าคุณเก่งออนไลน์อย่างเดียวเป็น specialist ใช่ไหมฮะแต่อย่างอื่นในแผนกของการตลาดคุณไม่สามารถที่จะช่วยงานเพื่อนๆคนอื่นได้เลยแบบเนี้ยก็อยู่ได้นะแต่ว่าการเติบโตจะลำบากการจะขึ้นมาเป็นหัวหน้าได้ก็อาจจะเป็นความท้าทายองค์กรเองก็อาจจะ ไม่ได้ไม่ได้มองไปไกลมากกับคุณก็คือให้คุณทำงานอยู่ในความรับผิดชอบนั้นเนี่ยก็คือต้องทำเป็นระยะเวลานานต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้น ในปัจจุบันเนี่ยผมเชื่อว่าการเป็น generalist แล้วก็ต้องมีความเป็น multitasking เนี่ยมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆความเป็น multitasking ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ อาจจะไม่ได้แปลว่าคุณทำอะไรไม่ดีสักอย่างเลยแต่มันต้องแปลว่าคุณสามารถที่จะเข้าใจว่าแต่ละแผนกเขาทำเรื่องอะไรอยู่และเราจะสามารถที่จะเสริมงานของเราเนี่ยให้มันไปซิงค์หรือว่าต่อกับแผนกอย่างแผนกอีกแผนกนั้นได้อย่างไรแล้วไม่ใช่แค่แผนกเดียวนะครับอาจจะต้องต่อได้หลายๆแผนก โมเดลในการทำงานปัจจุบันนะครับมันเปลี่ยนไปกว่าเมื่อก่อนเยอะมาก เมื่อก่อนเนี่ยแผนกหนึ่งก็ทำงานของแผนกตัวเองไปทำงานเสร็จก็ส่งต่อให้กับอีกแผนกหนึ่งแต่ปัจจุบันครับโมเดลใหม่ๆ เช่น Agile นะครับ Scrum โมเดลพวกนี้มันคือการเอามาสุมหัว แล้วทุกคนก็ร่วมกันทำงานเพื่อให้mission บางอย่างเนี่ยมันสำเร็จได้ภายในระยะเวลาที่มันเร็วขึ้นกว่าปัจจุบัน ในระยะเวลาที่มันเร็วขึ้นกว่าปกติ มากกว่าไม่ใช่การเป็นถ้าแบบศัพท์สตาร์ทอัพอาจจะเรียก waterfall นะครับทำเสร็จค่อยๆส่งค่อยๆส่งค่อยๆส่ง แบบนี้มันก็อาจจะงานมันอาจจะเรียบร้อยดีแต่มันอาจจะเสร็จช้ากว่านะครับงั้น multitasking แล้วก็มีความเป็น generalist อาจจะเป็นทักษะที่มีความจำเป็น on top ไปกับการที่เป็น specialist ด้วย ไม่ได้หมายความว่าคุณเป็น generalist นะครับ คุณไม่เก่งอะไรสักอย่างเลยแต่เป็น generalist แบบนี้ก็อาจจะท้าทายมากๆๆแล้วสุดท้ายคุณจะไปอยู่ตรงไหนขององค์กร หรือคุณทำธุรกิจของตัวคุณเองครับ คุณไม่เก่งอะไรสักอย่างเลย ไม่มีความรู้ในเรื่องอะไรลึกๆสักอย่างเลย แต่จะมาทำธุรกิจของตัวเองก็ท้าทายนะครับ คุณอยากจะเปิดร้านอาหารแต่คุณไม่เก่งอะไรสักอย่างเลยแปลว่าคุณจะต้องมีคนที่เก่งแต่ละเรื่องมาอยู่กับคุณ ก็ท้าทายว่าคุณจะสามารถหาบุคลากรเหล่านั้นมาได้หรือไม่ คุณเปิดสปา คุณไม่รู้เรื่องนวด ไม่รู้เรื่อง สูตรของ เครื่องหอมต่างๆ ที่เอามาใช้เลย บริหารหน้าร้านก็ไม่เป็น คือทำอะไรไม่ได้เลย แต่รู้อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะ ก็ท้าทายเหมือนกันว่า แล้วเราจะบริหารจัดการให้ธุรกิจมันไปรอดได้ดีจริงหรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้น การทำงานครับในสมัยปัจจุบันอาจจะต้อง multitasking ด้วย เป็น specialist ด้วย แล้วก็เป็น generalist ด้วย ก็เป็นความท้าทายครับ มันคงไม่สามารถที่จะเป็นไปอย่างที่เราต้องการได้ แต่ถ้ายิ่งเราสามารถพัฒนา skill ของเราให้ดีขึ้นได้มากได้บ่อย ถ้าเราสามารถที่จะพัฒนา skill ของเราให้ดีขึ้นในทุกๆวันได้ ผมก็เชื่อว่าอันนั้นนะครับจะทำให้เราเติบโตในฐานะที่เราเป็นพนักงาน แล้วก็ถ้าเราเป็น เจ้าของกิจการธุรกิจก็มีโอกาสเติบโตได้มากขึ้น ถ้าคุณยิ่งถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ การดึงดูดคนเก่งๆเข้ามาทำงานกับคุณได้มากๆ และคุณมีความเป็น generalist พูดคุยกับแผนกทุกแผนกรู้เรื่อง อันนี้จะช่วยให้ธุรกิจของคุณยิ่งสามารถเติบโตได้อย่างแข็งแรงมากขึ้นนะครับ ก็ทิ้งท้ายไว้แบบนี้นะครับ ผมก็เชื่อว่า ปัจจุบันนี้คงไม่ใช่แค่ว่า specialist จะเติบโตไหม generalist จำเป็นหรือเปล่า หรือต้อง multitasking หรือเปล่า สาม อย่างครับ คุณต้องเป็นทั้ง specialist คุณต้องเป็นทั้ง generalist และคุณก็ต้อง multitasking ได้ด้วย ถึงจะสามารถที่จะอยู่รอดแล้วก็เอาชนะได้ในการแข่งขันในยุคปัจจุบัน ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วมาพบกันใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี